ทีละอันแล้วก็ใส่ จะหกไหม
หนูให้หนู
แม่ทำมันจะได้ไม่เลอะ
แม่เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่นี่
หมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันคะ
กำลังเอาเบบี้คริสตัลใส่
ใส่ขวด เพราะว่าเมื่อคืน หนูแช่ไว้แล้วใช่ไหม
แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นแล้ว
แล้วมันก็ใหญ่แล้วใช่ป่ะดูจี้เยอะไหม นี่
ใช่ไหม แม่เดี๋ยวจะทำอาหารนะ
เดี๋ยววางมันกิ้ง
แม่หนูจะทำอาหาร
ไหน
ส้มเติบ ทำอาหารเลย
มาหาเหรอคะ
แม่ทำอาหาร
ค่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มขวดคะ
แหมมันได้แค่
เอากระบวยเล็กตักก็ได้ลูก
แต่มันจะมีน้ำนะ
ก็ ตักใส่อันนี้ไง แล้วน้ำก็อยู่ในนั้นอีกเหมือนเดิม ไม่ใช่ตักนี้ วางตักขึ้นมาแล้วก็เอานี้ไปรองแล้วก็เทใส่น้ำก็จะอยู่ในแก้วเหมือนเดิมเข้าใจไหม นั่นแหละอย่างนั้นแหละ ใช
เอาใส่นะ
่ ใช่เลยค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้าง หมดยัง อือหือ
เดี๋ยวหนูจะทำอาหารให้ลูกค้า
เดี๋ยวลองเอาใส่ขวดให้แม่หน่อยสิ โอ้แล้ววันนี้เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวหนูต้องทำอาหารให้ลูกค้า
เอ ดูสิ
มีเยอะมาก
สีสันสดใสหมดหรือยัง ไหนหนูเดี๋ยวแม่รอนี่หน่อย ตักทีละอันแล้วก็ใส่ จะหกไหม นี่ไม่หก
อย่าใส่
หนูทำได้เปล่า
หนูก็ทำได้
อ่ะหนูลองทำแม่ดูจิ
เราลูกเดียว
ตักอ่ะลูกเดียว หลายลูกมันไม่เข้าอ่ะดิ
เออ
ลองใส่สิ โอ้โหได้เหมือนกันเลย นี่ อ้าว
หยิบใส่
หยิบใส่ โอ้ ทำได้ไหมคะ
เมื่อกี้มันใส่อย่างนี้
อืม
มันใส่ในนี้ได้
ได้ไหม อุ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เหมือนตักปลาเลย
แต่มันก็มีน้ำ
ไม่เป็นไร น้ำไม่เยอะ
น้อย
โอเค
ถ้าเราก็ตักน้ำ
ไม่เอาหรอกแม่อุตส่าห์ให้แยกน้ำตักแต่ลูกมันออกมาสิ
ไม่ดูนะ
โอเค นี่ <laughs> มันไม่ลงไงคะ มันไม่ลงค่ะคุณ นี่จับนี้ให้มันเป็นกลวยใช่ไหม รอลงไปปึ๊บ
อ่ะ เอาเหรอ
ปึ๊บ เว้ย อ่า ทีมรอหนู
ข้างล่าง
แล้วก็ไปเก็บค่ะ
ไอ้หนู
หนูทำ
อ้าวโดน
เฮ้บุ้งบุ้งบุ้งไปเลย
เห็นไหมเยอะเลย
โอ
อันนั้น้จะมาหาเนี่ย
แต่เราก็ต้องเพิ่มน้ำให้เขาด้วยนะ
ทำไม
น้ำน้อยเขาก็จะหดลงอ่ะดี
ทำไมอ่ะ
อ้าวน้ำมันต้องอยู่ในน้ำเลยลูก งั้นคุณแม่ตักออกจากแก้วให้
แม่ แต่มันจะ หมดแล้ว
ขออันนี้นะ
ไม่ อย่าใช้มือหยิบ
อุ้ยเหมือนไข่ปลาเลย
อุ้ย
เป็นสีส้มๆ
หนูให้หนู
แม่ทำมันจะได้ไม่เลอะ
แม่เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่นี่
หมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ลูกนึง ลูกนึง
อุ้ยแม่เหมือนไข่ปลาเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่เราก็ทิ้งได้นี่หนูก็เล่นแบบนี้
อันนี้หนูเล่นนะ
เล่นเลย
แต่คุณแม่ต้องเป็นลูก